สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพี่สอนน้องเรียนอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาเรียนรู้เพิ่มเติมกันในเรื่องคำควบกล้ำนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลย ก่อนอื่นนะคะน้องๆต้องรู้ก่อนค่ะว่าคำควบกล้ำนั้นคืออะไรนะคะ เอ่อพี่ๆจะอธิบายอย่างนี้นะคะว่าคำควบกล้ำคือคำที่ออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวนะคะ ออกเสียงเป็นคำควบกล้ำเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันนะคะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ น้องๆรู้หรือไม่ว่าคำควบกล้ำมีอยู่สองอย่าง คือคำควบกล้ำแท้และคำควบกล้ำไม่แท้นั่นเอง มาดูอย่างแรกกันก่อนเลยนะคะ คำควบกล้ำแท้มักจะมีรอเรือ ลอลิง วอแหวน ผสมกับพยัญชนะต้น เช่น กวาง กว เห็นไหมคะ เขาใช้กว เป็นคำควบกล้ำ แบบนี้คือแท้นะคะ คำต่อมากราบ ก็ใช้กรอ นะคะ คำต่อมาครอบครัวนะคะ ใช้ครอ นะคะ อ่า มีปลานะคะ ปลอ นะคะ คำต่อมาควาย คว นะคะ คำต่อมาแตงกวา นะคะ ใช้กว ต่อมาตรวจใช้ตรอ และปรับปรุงนะคะ คือใช้ปรอ คำพวกนี้พี่ยกตัวอย่างมาให้ แบบนี้เราเรียกว่าคำควบกล้ำแท้นะน้องๆ ต่อมาคำควบกล้ำไม่แท้มักจะออกเสียงตัวหน้าเพียงตัวเดียว ส่วนใหญ่แล้วเราจะเจอจอจาน ซอโซ่ สอศาลา สอเสือ ควบรอเรือ เช่นคำว่าจริง เวลาเราอ่านจะออกเสียงแค่จอจานเพียงตัวเดียว ไม่ก็จะเป็นจออีงอจริง ไม่ออกจอรอลิง อย่างนี้นะคะ คำต่อมาสร้างนะคะ พอเวลาเราอ่านเราจะตัดรอเรือออกไป เสียงของมันก็คือสร้างนะคะ คำข้อสามนะคะคือไซส์อ่านว่าไซส์นะคะ ไม่ต้องมีรอเรือ ถ้าเป็นอย่างนี้มันตัดเสียงออกไปแบบนี้เราเรียกว่าคำควบกล้ำไม่แท้นะคะ ถ้าจำ ถ้าน้องๆจำว่าจอซอสอซออย่างเงี้ยควบรออย่างเงี้ยก็ได้เลย เพิ่มเติมอีกนิดนะคะ มักจะเจอทอควบรอด้วยนะ นอกจากคำควบกล้ำไม่แท้ที่พี่บอกไปก่อนหน้านี้ ทอรอเท่ากับซอ เช่น ทรายอ่านว่าทราย เปลี่ยนทอทหารรอเรือเป็นซอโซ่ เราก็จะอ่านซออายอทราย ไม่มีอ่านทรายอย่างนี้ไม่มีนะคะ อ่ะ ต่อมาคำที่สองคือทรง จะเปลี่ยนทอทหารรอเรือเป็นซอโซ่นะคะ คำที่สามอ่านว่าโซมนะคะ ทอรอเปลี่ยนเป็นซอนะคะ ซอโอมอโซม คำสุดท้ายเราเจอกันบ่อยคืออินทรีนะคะ หรือนกอินทรี เราจะไม่พูดว่านกอินทรีนะคะ แต่เราจะบอกว่านกอินทรี อ่ะ มาถึงในช่วงทบทวนความเข้าใจนะคะ คำที่หนึ่ง เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะ พี่ยกตัวอย่างมาให้คำว่าแปรงฟัน น้องๆเห็นไหมว่าใช้ปลอปลอในที่นี้แสดงว่าต้องเป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ คำต่อมาข้างล่างคำว่าซุดโทรม พี่บอกแล้วว่าถ้าเจอทอรอให้เปลี่ยนเป็นซอโซ่ทันทีนะ เพราะนั้นอันนี้อ่านว่าซุดโทรม อย่างนี้คือคำควบกล้ำไม่แท้ ต่อมาทอรออีกเหมือนกัน ทอรอในที่นี้เปลี่ยนเป็นซอโซ่ เราจะอ่านคำนี้ว่าทราบ เพราะนั้นคำนี้เป็นคำควบกล้ำไม่แท้ และคำสุดท้ายนะคะ คำสุดท้ายเป็นกลอโอมอกลมนะคะ กลอในที่นี้เราบอกแล้วว่าเป็นกลอเป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ น้องๆเข้าใจหรือยังเอ่ย เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ น้องๆเข้าใจเพิ่มเติมเรื่องคำควบกล้ำบ้างไหมคะ ถ้าเข้าใจนะคะ กดติดตาม พี่กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ